สาธารณูปโภคของรัฐน่ากลัวไหมครับสะพานแขวนพระรามเก้า ถ้าขาดผึงลงมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมนึกไม่ออกเลย มันคงมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทั่วโลก
คิดว่าไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าไอ้ระบบสาธารณูปโภคพวกนี้เนี่ยนะก่อนจะออกแบบเขามีการออกแบบแล้วก็ มีการวางแผนนะฮะแล้วก่อนที่จะออกแบบเนี่ยพอสมควรนะฮะ
ระบบ
แล้วแต่
การ ดูแล maintenance เป็นอย่างไร
ครับครับ ผมผมก็ยังพูดถึงเรื่องระบบการดูแลรักษาเนี่ยนะฮะว่าถ้าเป็น สะพานขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะการดูแลรักษานี่ผมเชื่อว่ามีค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า
เราไว้ใจระบบราชการไทยได้นะครับ
คิดว่าพอจะได้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสะพานเล็กอย่างสะพานเหล็กสะพานอะไรซึ่งจะเป็นสนิมเนี่ยนะพวกนี้ผมว่าผมว่าอาจจะอาจจะเป็นห่วงเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อ๋อไม่ห่วงใหญ่แต่ห่วงเล็กเพราะกลัวว่า
ครับครับ
ทีลอดตาช้างหางลอดตาเลนก็คือตัวเล็กๆเลยไม่มีใครดูแลพอใหญ่ก็เลยกลัวอย่างที่เราพูดกันนั่นนะครับ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ
อาจารย์เยี่ยมกลัวไหมถามจริงๆ
ผม ผมเป็นห่วง เหมือนกับตอนที่ไม่อยากให้เป็นเหมือนเกาหลีอาจารย์ คือเกาหลีเนี่ย
อืม
สะพาน
ช่วงที่เขาบูมเขาจะบูมก่อนหน้าเรา ในระยะสิบปีหลังเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยมากเลย ว่าการก่อสร้าง ของไม่ว่าจะเป็นสาธารณะหรือเอกชน พูดถึงพวก superstructure นะครับไม่ใช่พูดถึงตัวอาคารเนี่ยนะครับว่า สะพานหักลงมาอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับผมเองเป็นสถาปนิกเนี่ยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นอะไรมากมาย แต่ลึกๆเนี่ยก็เป็นห่วงกลัวว่าจะเหมือน มาบาร่าที่ที่ตุรกี
อืม
จะเหมือนโซลในเกาหลีว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยไหมแต่ผมว่าสะพานใหญ่ๆในความรู้สึกส่วนตัวไม่กลัว ตึกใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยกลัว ตึกใหญ่ๆแต่อย่ามีหลายหลายกิจกรรมมากนะฮะ
อืม
ตึก office building หนึ่งตัวใหญ่ๆโรงแรม หนึ่งตัวใหญ่ๆตรงนี้ไม่ค่อยกลัว
อืม
นะครับแต่ตัวกลางๆเล็กๆเนี่ย เป็นห่วงอยู่
ครับ
เป็นห่วงอยู่ครับ
โรงเรียนกวดวิชากลัวจะเหมือนเกาหลีไหมที่โรงโรงเรียนที่เด็กไปอยู่แล้วก็ไฟไหม้ทีเดียวตายกันเยอะแยะอันนั้นน่ากลัวนะครับ
อาจารย์เนี่ยผมเป็นห่วงจริงๆแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ที่พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมเกรงอย่างนี้ว่าตอนนี้เนี่ยพูดไปกี่ครั้งเนี่ยนะครับคุยกับ คนของกระทรวงศึกษา ก็ก็เฉยๆนะทุกอย่างเฉยหมด นะครับ คุณชวพงษ์ชำนิประสาทซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมสถาปนิกสยามท่านคุยหมดเลยนะฮะไปคุยทั้ง ทั้งเจ้าหน้าที่กรมโยธากรุงเทพมหานครไปกระทรวงศึกษาไปเจ้าของสถานที่เนี่ยทุกคนเฉยๆ
เขาบอกถ้าไม่ให้เฉยแล้วจะให้เขาทำไง
อาจารย์ถ้าพรุ่งนี้ไฟไหม้ เด็กเสียชีวิตสองร้อยคนเฉยไหมฮะ ก็ไม่เฉย
อืม
ก็แปลว่าเมื่อไม่เฉยแสดงว่ามีทางแก้ ถามว่าทำไมต้องปล่อยให้เด็กเสียชีวิตสองร้อยคน แล้วถึงจะแก้ แก้ถ้าวันนี้ยังทัน
ครับ
อนาคตของชาติทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ผมว่ามันมันมันน่าจะเป็นเรื่องที่น่าอายที่สุดเลยก็คือว่าคุยกันเรื่องวิชาการสอนหนังสือแล้วปรากฏว่าเป็นอาคารที่อันตรายที่สุด
อืม
อีกอันหนึ่งเนี่ยผมว่า มันน่ากลัวจริงๆและบันไดจะเล็กๆนะผมไม่ทราบว่าอย่างอย่างอาจารย์กับผมไม่มีทางเดินสวนกันได้เอาอย่างนี้กัน <laughs> นะฮะคือน่ากลัวจริงๆ
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ผมผมว่าต้องลงทุนนะนะคือคือผู้ประกอบการเนี่ยถ้าถ้าคิดว่าการสอนกวดวิชานี่เป็นรายได้ที่ดีเนี่ยนะผมว่าน่าจะเอารายได้เนี่ยมามาปรับปรุง
ครับ
หรือไม่ก็ต้องไปย้ายไปหาอาคารซึ่งปลอดภัยมากกว่านี้นะฮะ
ครับ
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าอาคารอย่างตึกแถวบางครั้งเนี่ยเราสามารถรื้อแล้วก็ทำเป็นโรงแรมก็ยังได้นะฮะทำไมเราไม่ถ้าจะทำกวดวิชาแถวนั้นเนี่ยทำไมไม่รื้อห้องแถวแล้วก็ทำให้มันเป็นอาคารกวดวิชา
อืมอืมอืม
ที่มีทุกอย่างสมบูรณ์เนี่ยนะผมว่ารายได้จะมากกว่านั้นอีก
ผมว่าถ้าเราพูดพวกเราต้องพูดกันมากๆด้วยนะครับจะทำให้เขาอาจจะคิดว่าตรงนั้นไม่เหมาะแล้ว
ครับ
ถึงอยู่ตรงนั้นไม่มีลูกค้าอาจจะมีคนที่คิดอะไรก้าวหน้าไปอยู่ที่อื่น
ครับ
ที่ดูแล้วเป็นโรงเรียนเป็นศูนย์ อาจจะดีกว่าทำให้คนค่อยๆขยับขยายไปนะครับ